ดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายแววมานำเสนอ นึ่งปลาค่อนาเด้อจ้าอันนี้ยายแววเอ่อ ขัวหมักแล้วก็ตากแดดแดดนึงจะเอาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ก็จะเอามานึ่งเอาออกมาแล้วก็นึ่งแบบนี้เลยจ้ะบ่ต้องแช่น้ำแช่หยัง ก็จะมีผักหนึ่งจ้ะ ดอกแค กะหล่ำดอกอันยังก็เขาเอิ้น จำไม่ได้ ผักกวางตุ้ง ผักขี้หูดมักทั่วจ้ะ หนึ่งเลย ผักก็พี่น้อง อืมสุกเรียบร้อยละ ใส่ออกฮ้อนๆปลาก็อยู่ชั้นใต้นั่นนะจ๊ะ มาจ้ามาตำน้ำพริกนุ่มน้ำยายแวว พริกนี่ขั่วแล้วจ้ะ ตำพริกแหลกแล้วจ้ะมีพริกกระเทียมหอมแดง ใส่ชูรส ใส่ผงปรุงรส มีมะนาวจ้ะ แล้วเราใส่น้ำปลาร้าน้ำเด้อค่ะมื้อนี้ ปลาร้าต้มไว้ นี่ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม มีคนมาบ้านเลยจ้ะพี่น้องเสียงดังค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆจ้ากินข้าวน้ำกันหนึ่งปลาค่อใหญ่ หนึ่งผักพี่น้อง ตำน้ำพริกแซ่บๆจ้า สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกัน
ไอจีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่นี่ยายโอเคอ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
มากินข้าวน้ำหนักไอจีได้ค่ะบอกมีอย่างแน่
อืม
มีปลานึ่งมีผักนึ่ง มีถั่วด้วย
อืม อืม
ว่าดีๆ
มากินข้าวมากินข้าวเงียบๆเข้าใจไหม
ห่วย
อืม
คือเสียงแมวเถอะวะ
เฮ้ยเด็กดื้อข้างหน้า
มาอาจารย์ทวด
เด็กดื้อ
อาจารย์ทวดไหม
เอาบอก เอฟ ซี เอฟ ซี กินข้าวลูก ไม่ได้หรอ
กินข้าวด้วยกันค่ะ มันจีกินเลย มา เร็ว
จีกินปลานึ่งหรือจะกิน ปลาทู แบบจะขยับโต๊ะหน่อยนึง นั่งวะนั่งได้ปะ
นั่งนั่งนั่ง
เอา
เดี๋ยวไปก็ไม่เห็นนี่
ยังไงดีอ่ะนั่งทางนั้นอ่ะ
เอาอยากนั่งก็มานั่งอืม เดี๋ยวก็นั่งทางนั้นเดี๋ยวก็นั่งทางนี้จะเป็นยากเนาะคุณนาย อืม
งานไม่ยากหรอก
กินมักทั่วปะ
ยังไงทำมันผิดตั้ง
นี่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 
มันต้อง
นี่ยายแกะถั่วให้
ทำแบบ
เอาเอาจานมาใส่ถั่วค่ะคนสวย
นี้
คนสวยของย่า
เอามากับไผอ่ะ
ความอยู่เนาะ
มากับเพ กับแม่ อ่ะ คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยค่ะ อืม
อืม
เอากินมึงด้วยนะชิมมึงด้วยนะถั่วนี่
อืม
ชิมมึงกัน อร่อยไหมคะ กินข้าวปะ ข้าวกับปลาหนึ่งปะ ปลาหนึ่งฝีมือปูเวทนะปูเวทหมักปลานะ เฮ้ย ฟันดำอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ฟันห่าง
อ่ะอย่างเงี้ยใส่อย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม อืม อร่อยอร่อย
ชุดนักเรียนอนุบาลเนี่ย
อืม
ศูนย์เด็กค่ะ
ส่วนเด็ก
หนูยังอยู่ศูนย์เด็กอยู่
อืม
ส่วนเด็กเสื้ออย่างนี้
หนูได้สามขวบ
อ๋อชอบว่าให้จีทำ
สามขวบ กลัว
แบบนี้ เขาว่าให้ทำแบบนี้
จีได้สามขวบจากเดือนละ
อยู่ในโรงพยาบาลนะ
เป็นเลยบอกว่าค่อยชัด
แบบ
ยังได้สามขวบไปแต่
นี้
รุ่น
นี้นะแล้วก็
รุ่นผมยังเห็น รุ่นนี้ใส่อันนี้อยู่นะมาหิงอยู่นะ
อื
ตะปิ้งเด
ม
ตะปิ้งตะเกิ้ง
อู้อู้อู้แบบ
คนเอิ้นอย่างนั้นเป็นเงินยังดีกันนะ
ใส่ตะปิ้งแต่ก่อน
นี้ได้เลย
คนมีเงินใส่ได้
อืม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 
อืม เสื้อผ้าซี่บ่มีหรอก สมัยแรกๆเนาะ
ให้อยู่
จำความได้นะ
นะให้ใจ อย่าไปใจ
กินสิคะหนูกินสิคะ
นอกนั้นจำความได้แล้ว
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำน้องไอจี
ยายา อุ้ย พอดอกแฉเองเลย
คนโหดให้ไปขายเบิดเนาะ
ขายไปแล้วอีแม่ก็มีอีแม่ก็มีแต่ก่อน
ยา
อืม
เอามาใส่หน้ากันอยู่
เนาะ
หอบผสมใจตับปิ้งเป็นสามเหลี่ยมตับตับ
เก็บไว้ดีนะ
เอามามัด เป็นเงินไง ตับปิ้งเงิน
ตกไปอยู่น้ำมูอร่อยของเก่า
บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
มันซื้อไปไป น้ำมันนอกมันมีบ่เก็บบ่เป็น ถ้าเก็บเป็นมีค่าอยู่นะ คนนิยมคนนิยมคือพระเนี่ย
นั่งทางไหนคะ
นะคะนัง
นั่งทางไหน
นักสะสม
นะคะนัง
กินข้าวไหมย่าป้อนข้าว
อืม
โอ้โหปูไปหมดเลยไอ้ที่ไม่มีก้างอ่ะ กินปะข้าว
ตะกี้เป็นเด็กน้อยรุ่นใหญ่มากนักสะสมสแตมป์นักเรียนนะ เรียนหนังสือ นักสะสมสแตมป์
อืม
เดี๋ยวนี้มีบ่
ยำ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 แล้วมาหาลิฟต์ด้วยเหรอ
อร่อยค่ะ อืมอร่อยไหมคะ ค่ะ
แล้วมาใส่ แล้วใส่รุ้งเหรอ
ปลาคอตัวใหญ่ข้างหลายอยู่เนี่ย
ย่าไป
แล้วมาทำผมใหม่เหรอ
ค่ะย่าไปประชุมมาค่ะ
อืม อืมสังเกตแล้วเนาะ
สุเทียมัดผม
อืม
สวยไหมคะ
อื
สวย
ม
อืม สวยไหม
ไอ้นี่ดอกเนี่ยแววนิ่งน่ะ
ค่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ว่าไม่ตั้ง
ไอ้นี่ดอกเนี่ยแววนิ่งแล้ว
พี่น้องได้ยังกินเนาะพี่น้องได้ยังกิน
ไอ้นี่ดอก ไอ้นี่ดอกเนี่ยแววนิ่งแล้ว นะคะฉันนี่นะ
นั่นพอชอบนี่นะ
เอามาเลยกับของไทยเขาล่ะ
นั่นพอชอบนี่นะ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
หืม
กินอาหารไทยเขา
ตีนใครอ่ะ ตีนพ่อชอบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ยิงเหตุเรียกบอกนะมีเรื่องยิงเหตุเรียกบอกว่า
คิดถึงย่าไหมคะไอจี
เรียกแล้ว
ขา
ไม่มี
ตีนใครคะ
ไม่มีเหตุได้เบา
อืม
โอ้มาแล้ว
ไอจีขาเดี๋ยวย่าถามก่อนค่ะ ไอจีคิดถึงย่าไหมคะ เดี๋ยวย่าถามก่อนไม่เห็นกันหลายวัน
ขาว
โค
คิดถึงกันไหมคะ
ได้เบิด
อยากว่านั่ง
ไม่
หืม
ไม่คิดถึง
นั่งเลี้ยงใครอ่ะ
ว่าดูไม่คิดถึง
ตีนพ่อชอบ บ่ตอบแล้ว
ว่าดูไม่คิดถึง
ตอบบ่เป็นเนาะ
ไม่คิดถึง
บ่ตอบย่าเลยบ่หักย่า
อืมอืมอืม
อืมอย่าเฮ็ดจังซั่น
อืม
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 <laughs> อย่าทำอย่าทำอายเขาสิดูดนมย่าสิ
อืม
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 เห็นบ่
เอามาคืนมารักดูดนม นิสัยบ่ดี
ยามเมื่อคืนลักดูดนมย่าแม่นบ่
บ่ นิสัยบ่ดีเห็นบ่
แม่นบ่ค่ะ
หืม
มามียุงนะไอเดียไม่ได้ ที่จบยุงมาให้แววแล้วค่ะ
เหรอคะ
อืมโอ้ทงเลยอ่ะ
ไอจีซื้อใหม่เหรอ
ใช่
อืมอืมอืม ตบยุงไหน
ถามถาม เอฟ ซี รู้คิดถึงไอจีบ่
ไม่
เอฟ ซีคิดถึงไอจีไหมคะ
ไม่ ไม่
ยุงเนี่ยบ้านเราเนี่ยแหละ
เนี่ยวันนี้มีอะไรมั่งไอจีกินอะไรมั่งเนี่ย
อืม ยุงตัวใหญ่
ไม่
นี่อะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรคะ
ไม่ อืมหัว
เนี่ยเรียก ถั่ว
อืม
อันนี้อะไรคะ ผักกาดโอ้เก่งจัง
ฮัด ฮัดจา
อืม
เลยอันนี้ผักอะไรดอกอะไรคะ ดอกแครใช่ไหมคะ
ดอกแอ
อืม
อืม อันนี้กระหล่ำดอกค่ะ
นี่จะหลับหลอด
อืม
อืมอืม
อันนี้ผักอย่างก็ผักที่หูด
แบบที่สุด
อืม
อันนี้นึ่งปลาค่ะ
นิ่งบา
อันนี้น้ำพริกหนุ่มค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
ไอจีวันนี้กินข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้ ทำเลย
ฮะ
ยังไม่ได้เจาะนี่เลย
อ๋ออันนี้เหรอคะอัน
อืม
ใช่
นี้แกงปลาค่ะ
ยังไม่ได้เจาะนี่เลย
อืม
อืมอันนี้ถั่วค่ะ
ยังไม่ได้ เจาะนั่นเลย ยังไม่
ของทวดก็กินเหมือนกันนะคะ
เจาะนั่นเลยยังไม่ได้เจาะนี่เลยอ่ะ ยังไม่ได้เจาะที่นั่นแบบนี้เลย
เออถั่ว ยังไม่ได้บอก
อันนี้เปลือกถั่ว
ว่า
อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้บอกเหรอคะอันนี้เปลือกถั่วค่ะไอ
บ่ทันได้บอก
อืม
จีแกะแล้วเหลือแต่เปลือก มันชิตกมันชิตกโอ้โอ้ตายตายตาย อยู่ดีๆ
ยังไม่ได้รีวิวอะ
นั่งดีๆ
อืม
อืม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 
อร่อยปะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
คิดถึงมากเลยค่ะ
คิดถึงกันอยู่ฮะ อืม
อืม
อีนูยำเนี้ยแววน่ะ
ว้าย
อีกไหน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
คิดฮอดปูบ่ซั่นน่ะ
เจ็บ
หืม
คิดฮอดปูปะ
คิดฮอดปูบ่ซั่นน่ะ
แหละ
โอ้
บ่
เนี่ย
หนึ่งปลาสองตัวแล้วอยู่ในซึ้งค่ะตัวนึง
เวลาแม่ไผ่บ่อยู่น้ำนี่ฮักเขาขนาด โอ้ยไป
นอนน้ำ ขึ้นไปเล่นน่ะนอนน้ำเล่นน้ำปูอยู่พี่น้องบัดสินอนค้านขึ้นไปหา
อืม
เตียงเฮาคือเก่า
อืม
หัวค่ำน่ะนอนเล่นน้ำปู
อืม ฮักปู
บ่กองยาขึ้นไปบ่ฮักเล่นบ่
อืม อืม มีตัวเพิ่งแล้ว
อืมขอไอดี
ค่ะ
เดี๋ยวไอดีไม่ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวจีไปกดมาให้ทุกคนค่ะ
อืม พอแล้ว
พอแล้วค่ะมาลา เอฟ ซี ก่อนแล้ว
ไอดียังได้กดน้ำ
อืม จะยังกดน้ำ กินอยู่กันยังห้องอยู่เนาะ ขอนี่ก็ได้ จะขอจะท้องห้อง มา ปาด
ไอดีทำได้
<laughs> มึงก็
พี่น้อง
ไอดีเอาได้นะมา
นี่เป็นที่ตัวแดนน่ะ
มันได้สู้มันได้สู้อัน
มึงก็ นี่ทุกคน
กรอบไหมอะไรทุกคนเนาะ
คนละคำนี้
อ่ะ
โอ้
ให้ปู
ไอดียังไม่
อ่ะ
คนละคำน่ะ
ได้เอาใช้ข้าวจำไป
พอละค่ะ อ่ะลาลา เอฟซี ก่อนค่ะ
มันหักทุกคนนั่นน่ะ
คลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว
ฮะ
channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไอจีบ๊ายบายก่อนค่ะ
กูกินมาอิ่มเงา
ลาเอฟซีด้วย
เอาไหม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พูดไหมกันเด้อเนี่ยไปอิ่มเด้อ กินมาอิ่มน่ะ